เฮ้ย
เฮ้ยแต่ก็ว่าเป็นตอบจริงๆแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมเลือกคลาสไอ้เดี๋ยวจะพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้ควายไอ้ควาย
โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูโดนจูบมึงเดินข้ามกูไปยังไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยดูก็เปิด Killer Queen Bites the Dust ไม่ให้หมดเลยสัตว์ไม่เห็นกูอยู่ในสายตาใช่ไหม
เข้าตาไป
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยเทคนิคเทคนิคหลังประตูมันใช้ได้จริง
มึงลาก
กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยหน่วยสวัสดิ์ เสียงกระจกแตกแม่งโคตรมีมเลยไอ้เหี้ย
อืมโอ้ no
เอาเวบอเดบอ
it broken อ่ะ เอ้ากูกดกดกดยิง
ใครใครนอนอยู่ไม่รู้กูฟันคอไม่ขาดเลย
เดี๋ยวคนล้มต้องซ้ำ
ไอ้จะปิดประตูทำไมวะ
คนลำต้มสม
กูยังไม่โดนได้ไงวะ
เออกูยังไม่หยุดได้ไงวะ
เนาะ
เนาะ
กูลืมมาเซอร์เจียนมาขอโทษด้วย
ไม่ไม่มีไม่เป็น
ไม่ไม่รับไม่รับ
พ่อมึงเดินเดินเดิน
แน่นะ
แน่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 
โอ้ my god โอ้ my god ล่ะ
โอ้โหโว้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 ไอ้เมฆ
โอ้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 
เมฆไอ้เมฆไอ้เมฆ
มึงเว่ามึงเว่าแบบคนโคลัมเบีย
<laughs> ว้าวว้าว
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เอาเอากูยังรอดด้วยอีเนี่ย
มันไหลสไลด์ตกบันไดไปแล้วมึงลองระเบิดทางซ้าย
กูกูเหลือหน้าที่เดียวละ
ว้า
ตอนนี้เลือดเลือดกูน้อยเกินไปกูเหลือหน้าที่เดียวละ
เมฆเยอะ
พวกมึงกูจบละ
บ๊ายบาย
อ่ะ I serve one purpose
โอ้ยหัวหัวอื้อหัวอื้อ
ไอ้ต้าบ๊ายบาย
อะไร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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮัลโหล
มึงอยู่ไหนอะ
ฮัลโหลเฮียอะไรอะ
Hello Kitty ไอ้สัตว์
มาดิมาดิมาดิมีเพื่อนละ
ระเบิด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 
ไปดัน
น่ากลัวน่ากลัว
ดันตัวดัน
มึงลงมามึงมึงลงมา
ไปต่อดันตัว เอาไอ้เฮียไม่มาจากไหนวะ
แรปเปอร์ไม่อยู่เลยนะ
ไอ้ต้าหายไปแล้ว
มาแล้ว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 
เอาไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ยมึงทิ้งไอ้ซอกอะ
เอาซอสอยู่ไหนอะ
ไม่กินไหน
ไอ้ซอกมันมองมึงอยู่ด้านบน
หา เออกูมองกูมองมึงจากบนฟ้า
อินอินเมนู
กูคนบนฟ้าอะไรเหี้ย
ว้า
นานนานโดน
อะไรอะไร
อ้า
รวบไอ้เหี้ย ไปช่วยดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หนึ่งทีด้วยเหี้ย
<laughs> บางทีเหมือนไม่จะตายไอ้เหี้ย โอ้ย
กูจะบอกว่าในห้องอ่ะในห้องข้างล่างใช่ไหมไอห้องที่เราไม่ควรเปิดแม่งมีตาแดงหนึ่งตัวมึงเข้าไปฟันแม่งให้จบๆไป
ไม่ไม่ไม่ปล่อยมันทรมาน
ไอ้ยี่
จะอะไรฟันระเบิดแล้วเมื่อกี้ ยิงอะไรอ่ะ
หาไม่เจอออกเจอแล้ว
กลัวมันเหรอ
นี่ไหนวะ
เก็บของให้หมดนะรอบนี้เก็บของให้หมดนะ
เก็บอะไรวะไม่เคยเล่นหนังน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวกูช่วยหาของให้
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงปืนใหญ่
ไอ้เหี้ยซอมบี้แม่งอย่างแก่งเลยแม่งถีบประตูกระเด็นไกลกว่ากู
ไม่เคยเล่นว่ะ
มันที่ประตูแล้วมีเพลง Somebody want
อืม
ไอ้บอล
to
เฮ้ยตกใจหมดเลย
นี่เสียงหมาเฮ้ยเหี้ยหมาเหี้ยหมาเหี้ยอะไร
ฮะมีหมาด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้าเก็บปืนดิต้าเก็บปืน กด E เก็บให้หมดเลย เนี่ยแถบเนี้ยเก็บให้หมดเลย
เก็บไว้เพื่ออะไร
เก็บยังเก็บแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วหมดแล้ว
เก็บให้หมดเลย
เก็บเพื่ออะไรวะ
supply
เอาเรื่องมันกล่องกล่องอะ
ฮะห้องเนี้ยนะ
เออกล่องบนบนโต๊ะอะเห็นปะ
ทำไมทำไมมันเดินช้าทำไมมันทำไมเดินช้า
มันหนักมันหนัก ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกูมันมาเรื่อยๆเลยว่ากู reload
ไม่เหรอบิ๊ก
ไม่เก็บทำไมวะ
ปืนไม่ได้อะ
น่ะกล่องข้างหลังมึงอะ
ไม่เก็บทำไม
ไม่ไหนเก็บไม่ได้อ๋อมันไม่ไม่มันเห็นมันเห็นเราเก็บไปแล้วอะถ้าคนอื่นเก็บเราจะไม่เห็นว่าเขาเก็บเว้ย
เออเนี่ยกล่องอะ อ้าวเหรอ อ้าวเหรอแสดงว่าต้องเก็บทุกคนหมายถึงว่าเก็บหลายคน
ไม่ไม่เก็บคนเดียวได้เก็บคนเดียวได้
นี่ก็แล้วแล้วแล้วปืนทำอะไร ปืนไปทำไม
เก็บไว้ไปวางบนรถอะ แล้วเก็บตามไอ้ต้ามาไอ้เหี้ย
อืม
กูอืดคู่เลย
กูว่าน่าต้องเอากำแพงขึ้นหมายถึงว่าเอากำแพงลงแล้วก็เอาลากรถต่อ
ใช่ใช่เอามาทางลง
หรือเปล่าไม่รู้อะ
พวกมึงต้าไว้ก่อนนะสองคนนั้น ตายเป็นตุ๊ดนะ
เอาแล้วบูท
<laughs>
Dying is gay เฮีย
อย่ายิงดิยิงดิ
โอ้ยหนักหนัก
ยิงไงอะ
กด F กด
โอ้ย
F
โอ้ย
ข้างล่างตามมากูเห็นอยู่มีข้างล่างนะข้างล่างมี
เฮ้ย
กำลังขึ้นมา
ช่วยหน่อย วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
มึงคุ้มกันกูหน่อยคุ้มกันกูหน่อย
รีบไปรีบไปวางของรีบไปวางของ
นั่นกดวางไง
อี
วางแล้ววางแล้ว มันไม่มีข้อความอะไรขึ้นเลยเหรอ
กดอีรัว
โอเค
อ๋อนี่ขึ้นแล้ว
นี่ไงกู
ช่วยกูไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
มาบ้าน กด E กด E กด E อ้าวเฮียรอยตัวละ
อ้า
ไอโตไม่รู้แล้วช่วยใครดี
เฮ้ย
จบละ
ต้ามึงวิ่งผ่านกูไปทำไมวะต้า
มีคนไปมีคนไป
มันยังรอดอยู่ได้ไงวะ
ทหารถือปืนแบบปืนไปโบกตึกอะ
โอเคไม่รอด
มึงให้คนเดียวมึงเอางี้เอางี้คนเดียวเก็บพอมึงไม่ต้องแบ่งกันเก็บเดี๋ยวไม่งง
ตายยังไง
เฮ้ยพวกมึงไปเล่นคลาสอื่นเลยกู Surgeon เอง
โอเค
กูกูเล่นอยู่แล้ว
อืม แล้วซีแมน
ไอ้เมฆไอ้เมฆกับต้าเล่นมึงเล่นซีแมนไหม
ใคร
เว้ยซีแมนอยู่แล้ว
อ้าวอันนี้
เออกูบอก
แต่ด่านนี้มันแต่ด่านนี้ต้องใช้ Surgeon เหรอด่านนี้
ซัปเปอร์สองคนพอ ซัปเปอร์สองคน
ด่านนี้ Surgeon
เออไม่ไม่ไม่ต้องเอาโซเชียนเอาเอาไอโต้ไปเล่นซัปเปอร์
Surgeon Sapper โอเคได้
ซัปเปอร์สองคนเอาเอาข้างหลังอยู่
กูยังจำ อี พี แรกที่เล่นเกมนี้ได้กูกูแม่งโคตรโง่ แบบ ไรไรประสบการณ์อะ
อีพีแรกเหรอ
ตอนตอนนี้ก็ยังโง่อยู่
เออมึงไม่มึงไม่คิดจะเพิ่มให้กูหน่อย
<laughs> ยังโง่อยู่
ไม่คิดจะเพิ่มให้หน่อยวะ
ไม่เห็นเก่งขึ้นเลย
กูได้เทคนิคอะเทคนิคหลังประตูอะ
<laughs> ฟาดเข้าไปเลย
เทคนิคหลังประตูอะ
เข้าหลังประตู
ทุกคนจำไว้นะ
กูทำไม่ได้ดิขวานขวานกูแรงไปมันเฉาะประตูระเบิด กูระเบิดตาม
อ่าพวกมึงพวกมึงไปรอในห้องเออไปเก็บไม้เอง ไปรอในห้องโชเวลอะ มึงใส่กระสุนไอ้ไม่ไม่ต้องกระสุนกระสุนใส่ยัง
เฮ้ยเสียงอีสาน
<laughs> ใส่ยังไอ้ ยิงดิเน็ตเออ มาโชเวลมาโชเวลมาโชเวล
สวย
ใครข้างนอกคนเดียว
กู
มึงไม่คิดจะเอาพวกหน่อย
ทำเหี้ยอะไร
เมฆเมฆ
เหรอ
โดนจับขึ้นมาก็ร้องเลย
จุดจุดเลยไหม
ไหนกูกลัว
มึงอย่าไอ้เหี้ยไอ้ควายแทนที่ไปรอตรงนั้นก่อนแล้วค่อยจุดไอ้เหี้ย
จุดเลยจุดเลย
มันช้า
ยังขึ้น
เรียบร้อย
เข้าไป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 
ไอ้โตไอ้โตโตสร้างกันสองไป มึงไปสองมึงมากันกู เมฆ
ไอ้ไอ้เมฆไอ้เมฆไปกันเมฆ
ไอ้ตั้มมันมันพ่วงพ่วงมันตีได้นะ กด F กด F กด F มันขุด กดคลิกมันตี
ไอ้ยมึงไม่เข้ามาละ
<laughs> มันเอเอจิ้งเอจิ้ง
ยังไงยังไง
เฮ้ย
ใครออกไลต้า
เอ้ยต้าต้า แต่ไม่ไม่ไม่เรียก
ทำไมอ่ะ
เอา
ไม่มึงฟันดูรอบรอบทิศรอบทาง
ไอ้เหี้ยมันปีนกำแพงไอ้โต้
ไอ้เหี้ย ว่ามันปีนมันปีนมา
ถอยขวาน ควาย
อ่า
ด่าตัวเอง ไอ้โต โต
ไอ้พี่ถอยก่อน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 
ไม่ถอย
มันไปไม่ถึงไหนแล้ววะ
มันไปได้อันนึงอ่ะ และหยิบพั่วมาอันเดียว
แต่ว่ารอบที่แล้วไปไกลกว่านี้นะ
ถ้าไอ้ต้าไม่ออกนะ กูว่ามันเน็ตหลุด
อะไรครับ ในหลุด ในหลุดละ
เมฆ
ไอ้ต้าเน็ตหลุดเหรอ
ล้างจานกัน
<laughs>
อ้า อ้า
ไอ้เมฆ
เฮ้ยช่วยหน่อย
ไปฮะ
ช่วยหน่อย
ช่วยช่วย
ช่วยหน่อย
ไอ้เมฆกูขอร้องเมฆอย่าอย่าทำกู
โอเคกูจบแล้วล่ะ
ตายห่า
เอาละอันนี้คือประกันกูละ
กูขุดคนเดียวเลย
ว่าด่านนี้ยากไปวะมันต้องคนเยอะกว่านี้
อันนี้อันนี้ประกันกูละ
ไอ้ต้องยิงระเบิดดิ โอ๊ะ อย่าอย่า
ขอโทษขอโทษ
ไป
Surgeon นี่มึงมึงมึง surgeon
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวางไว้
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ตายวะ เอาแล้วพวกพวกกู พวกกู skill ระดับเทพละเหลือแค่ เอ่อผ่านไปให้ได้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวค่อยวางก็ได้
ไอ้เมฆอะ
เอ้ยเราเราเรารอมันก่อนไหม มาหยิบไว้ก็ได้มาหยิบไว้
แบบต้องเล็งต้องเล็งแต่มึงไอ้เหี้ยมึงไม่มี
ไอ้เหี้ย มึงไม่ฟันมันวะไอ้เหี้ยแล้วมึงปล่อยให้มันมาฟันกูทำไม
มึงเก็บใหม่เดี๋ยวมึงเก็บใหม่แล้วมึงผ่านไปเรื่อยเลย ทำตัวแบบเห็นทำตัวแบบไอ้โพสอ่ะมึงเก็บมึงเก็บเองแล้วมึงใช้เองอ่ะ
แค่นี้พอละ
ไม่วิ่งไปหรอกมันมันงอน
ไอ้เหี้ย
ไปทิ้งทิ้งทิ้ง
กู
ไม่ตายหรอก
เหนือฟ้าใต้ล่ากูจะฆ่ามึง
เหลือศูนย์เป็นไง
ไม่มันมันอ่าไอซ็อกมึงต้องเสียเสียเสียสละมาเปิดมาเปิดประตูอ่ะ
ขอทำกำแพงให้พวกมึงกัน
หรือ
ชิบหาย
มึงอย่าเดินไปโดนพาร์ท
ไอ้บิ๊ก
ไอ้เหี้ยเลย officer ทำห่าอะไรอยู่ ที่หลังมึงอย่าไปมึงอย่าเดินไปตรงประตูดิมึงรอให้โหลดปืนใหญ่เสร็จก่อน มึงรอให้มันโหลดปืนใหญ่เสร็จก่อนแล้วมึงค่อยเดินไปตรงประตู
ไปได้อยู่เนี่ยไหว
ไอ้อยู่ไอ้เมกตาหาไปแล้วมั้ง
ถ้าไอ้เมฆมันไหวอะถ้าไอ้เมฆมันมามึงก็ไหวอยู่แหละ ไอ้เมฆยังนั่งยืนสมาธิอยู่คนเดียวในโบสถ์
โอ้ยเชี่ย
หายหาย เฮ้ยมันยังวิ่งต่อได้
กูไอ้เมฆไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
ทำไม
กูเห็นซอมบี้เดินมาจากทางมันอะ
ไปดูมันดิ
ต้นเราต้องจุดให้ทันนะ
มันตายห่าแล้วมันกลายเป็นศพไปแล้ว
มันตามมาละมาเต็มเลย
ระเบิดระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ยเหี้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นลากคอได้โต้ ยังไม่ตายวะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นชีวิตจริงอะแล้วมึงระเบิดเป็นระเบิดถังดินปืนไอ้เหี้ย
จบละ
ไอ้เมฆยังอยู่ได้ไงวะอ้าวตายหาแล้ว โอเค
ข่วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาด้านหลัง กูไหวอยู่แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ครับมานี่
ไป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 ทิ้งทิ้ง คุณเสียงเมฆร้อง
อ้าว ก็
เอ้
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
ย
โอเคไปนึงนึง
เหี้ยไอ้เหี้ยอะไร
โอ้ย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  โอเคอะไร
มันปีนจากตรงไหนวะอ๋อมันปีนมันปีนหัวเพื่อนขึ้นมา
กูเห็นแม่งทะลุกำแพงเข้ามาเลย
มันต่อตัวกันขึ้นมาไอ้เหี้ย
ระเบิด
ไอ้เหี้ย
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กหนีเลยหนีเลย
อืม <laughs> ไอ้ต่อไอ้ต่อ
ยิงทำไมไอ้
มึงบอกให้กูหนีแล้วมึงไม่ได้ยิง
แล้วมันแล้วมันระเบิดเองไงอะ
เออ
กูวางไม่เดี๋ยวนั้น นี่กูวางไม่เดี๋ยวแล้วนะเว้ย
ฟัง
คนนึงเก็บของทั้งหมดดิ
ไป
ไอ้ซอกเก็บนะไอ้โต้ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวมันหนัก
กูเก็บกูเก็บกูเก็บตลอด เอ้ย อย่าห้องไปหมดเว้ย
เฮ้ย
สมควรไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วอ่าไปเลย
มาคุ้มกันกูหน่อย
มึงจะฟันระเบิดมึงง้างไปเหรอ
คุ้มกันกูหน่อยคุ้มกันกูหน่อย เวลาเก็บอยู่
ต้นมาเพิ่มอ่ะลองนะ
ขึ้นมาแล้ว
ไปไปไป รีบไปเลยรีบไปเลย
ไอ้เหี้ยเมฆนำไปแล้ว
ยัง
เดี๋ยวกูเก็บเนื้อเอง กูบอกกูเก็บเอง
แดกหมด กูแดกหมด <laughs> กูแดกหมดโอ
เฮ้ยข้างหลัง
ไอ้เหี้ยแย่งกู
เคไป
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนมันบังอ่ะ
หลังมาหลังมา
ระเบิดอีกตัวหนึ่งอ่ะแต่เพื่อนมันบัง เฮ้ยมาจากไหนวะ เรานี้มาดีอยู่ถือว่าดีกว่ารอบที่แล้ว
เอ็งไปดิ
เล่นไม่ลดเลยวะทำไมเล่นไม่ลดเลยวะ
เก่ง
ระเบิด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 ไอ้เมฆเมฆเมฆระเบิด
เก่งไง ยิงแม่งเลย เฮ้ยตาแดง
เฮ้ยแม่งโดด
กูไม่เห็นระเบิดได้ไงอ่ะกูมองไม่เห็น
ไม่ใครเข้ามาช่วยเลยเหรอ
สองสองสองระเบิด
ระเบิดได้ไงอ่ะ เมดิครับ มานี่มานี่ ไอ้เมฆ มึงง้างเหี้ยอะไรมึงง้างแทงปลาไหลเลยไอ้สัตว์ มิวไอ้เมฆกันไว้ ด้านหลังด้วยด้านหลังด้วย
ไอ้เมฆกันไว้ กันไว้กันไว้มึงกันไว้ให้ได้นะเว้ย กูขันชนะอยู่
ต้องต้อง
รอแป๊บรอแป๊บกูขันกูขันชนะกันไว้กันกันไว้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวกูจะฮิวจนกว่ามัน
เออเย็บมันเย็บหลังกูมันเย็บหัวกู
ไม่เป็นไรได้อยู่ตัวเดียวได้อยู่อือ
ไอ้เมฆ กูทนไม่ไหววะเห็นคนโดนกอดต้องเข้าไปไปแย่งอ่ะ เหม็นความรัก
แยกก่อน
ไปแย่งก่อนไอ้เหี้ย
แยกก่อน
เฮ้ยถอยถอยลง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  ยิงไม่ได้มันมันเจ็บ
ระเบิดระเบิด
มาช่วยข้างหลังหน่อย
พอมึงสองคนอยู่หน้าไปเลย ตาแดง
ลวง ข้างหน้าโอเคปะ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เต้าโต้ฮิวไอ้เมฆ
ไอ้เมฆมันเลือดจะเต็มแล้วเว้ย
อ๋อเออกูดูผิด ไอ้เมฆไอ้นี่เหลือง
ชัดตอนไหนบอกนะชัดตอนไหนบอก
ทั้งหมดเลย
เก็บเก็บของคนเดียวใครเก็บ
เอามึงอ่ะ
เอามึงกันไว้
ตาแดงตาแดงตาแดง
มากูหน่อยคนนึงเออ ไอ้โตโตมาแล้ว
แรงแรงแรง
กันกันหลังเองกันหลังกันหลังเองหยุดกัน
มึงอยู่กับซอกไอ้เมฆมึงอยู่กับซอก โตไม่ต้องแย่งกูเก็บ มันหนักคู่ พุ่งมา มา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 กันตรงนี้เอาแต่อย่าเพิ่งยิงนะ มามาตรงนี้ไม่มานี่มานี่ ยิงเลย
แม่งกูไม่ได้ตาย รีบวางของ
อืด
มามามา
ไปเร็ววิ
ดึงประตูเดี๋ยวกูดึงประตูเดี๋ยวกูดึงเดี๋ยวกูดึง
กูต้องรีบสร้างกำแพงตัวนี้ก่อน เอ้ย
ตันไว้ตันไว้ตันไว้
Officer ครับ
เฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้โต้โต้ช่วยเพื่อนไม่ต้องมาดูกู
Officer ใช่ไหมครับสวย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย มันต้องใช้สองคนสองคนกูขอคนนึง
คนเหรอ ไอ้โต้ไปไอ้โต้ไป
ไอ้โต้ไปโต้อีกฝั่งอีกฝั่งเดียสองฝั่งมันมันมีสองฝั่ง เออ กูลองกอด
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ดึงมามึงดึงมึงดึงเดี๋ยวมึงฟัน
มา
ให้สองคนนั้นกันไว้ระเบิด
ไอ้แม่
ปืนกู reload อยู่
กูโดนต่อยกูโดน เป็นเลย
ไอ้โต้เร็วๆ ดึง
ดึงแล้ว
มันมันอืดมันอืดเราก็มึงต้านไว้ต้านไว้
เฮ้ยขวาง
ตัวแล้วมาแล้วไป ดันดันดันรถดันรถ
เฮ้ย กูกูตายกูตายแล้ว
หมดเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้เราไม่รู้เฉยๆมันต้องใช้สองคน
ใช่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 
รอบนี้เราทำดี
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งโดน takedown ต่อหน้าต่อตากูเลย
เออทำไมมันตีแรงอะวะไอตัวที่อยู่ข้างหลัง
ลิปสิกลิปสิก map map เดิมไม่ได้ กูอ่านนะเว้ย ถ้าสมมติอะ เกมเขาให้ออกแบบมาเล่นแบบสิบคนขึ้นไปเงี้ยแล้วพวกกูเล่นสี่คนผ่านอะ แล้วพวกกูยังคิดว่าแบบพวกกูยังกากอยู่อะมึงคิดว่าไงวะ
เอ้าเฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
แต่เราผ่านไหมล่ะเราผ่านไหม
ไอ้เหี้ยมึงอีกสอง stage มันผ่านแล้วมึงมึงไปตรงสะพานแล้วมึงขึ้นปราสาทมึงผ่านเลย ไม่ขึ้นปราสาทมันต้องมีต่ออะ ขึ้นปราสาทมันมีต่อนิดนึงแล้วมึงก็จะผ่านเลย
ทหารโหด
เฮ้ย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 
ไอ้นี่ทางอะไรวะไอ้แม่ง
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ตรงไหนอ่ะ
ระเบิด
ถอยมา
เบิร์ดเบิร์ดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ปั๊ม
อย่าอย่าอย่าเจ็บนะ
อืม
เวนตาแดงเวนตาแดง ติดประตู
น่าเจ็บอีกแล้วไอ้เหี้ย
นี่
อย่าเพิ่ง
ไม่ไม่ต้องฟันไม่ต้องฟัน
รอเดี๋ยวไปไปหมายกูหมายถึงกูกูขอโทษกูหมายถึงแบบไปยืนตรงนั้นเฉย
ไม่กดใส่ มันกดใส่ไง
กด E
กูกด E แล้ว
มึงใส่ลูกยังมึงใส่ลูกยัง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไปไหม
ว้า
ตาแดง
โอ้เรา
ตาแดงตาแดงตาแดง
เอาแล้วชิบหายวงแตก
ดิ
มันมันต้องตั้งสติอะไอ้เหี้ยกว่าจะฟันอะ เฮ้ยตาแดงตาแดงไม่ยากถ้ามึงตั้งสติอ่ะมึงเก็บปะ
กูว่าเรา
เจ็ด
กูกูว่าเราไปอยู่ตัวนี้ไหมตรงตรงตรงหน้าประตูเลยแคมป์หน้าประตูไปเลย
ได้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 
เออพอพอ strategy ตอนนั้นพวกกูผ่านมาได้
เฮ้ย กูกูรู้เทคนิคตาแดงแล้วมึงมึงแค่ตั้งสติอ่ะแล้วไม่กบกบ กบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดน
ไอ้แม่งระวังโดนเก็บคนเดียวตาแดงแม่งวิ่งมา
มีสติมีสติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขวานเออ
มามา
แอปเอสนะ
ไอ้แม่งบอกแป๊บนะ
กูจะมีสติ เปิดเสียงสุด
มึงจะตำบีทำไมวะ
เดี๋ยวตาแดงช่วยช่วยหน่อย
โอ้ ไปช่วยเพื่อนก็ไปช่วยเพื่อน
สกาคิง
ถอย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  ไป
ต้องมันเล่นเลย
รอรอให้มันมาหาเรา
ตั้งแต่อัปเดตมา
ซอกเก็บเนื้อยัง
ยังไม่ได้เล่นเลยเลยภาคนี้เออเก็บมาแล้ว
มึงไม่พังประตูเข้าไปวะ
ทำไมกูรู้สึกว่าของแค่นี้ก็พอแล้ววะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้โต้รีบอ่ะโต้
กูไม่กล้าเล่นที่แคบนะเว้ยพูดจริง
กลัวที่แคบ
ที่มันจูกันด้วย
ไม่ยังไม่ตายใช่ไหมโอ้กูนึกว่าศพไม่เมฆ
อยู่กูอยู่กู เก็บมันเด็ดไปแล้ว
เออมึงสร้างตรงนั้นมารอเลย
ไม่ทันไรเฮียกูมาถึงนี่แล้ว
ไอ้โต้โต้ระวังระเบิดระวังระเบิด
ระเบิดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว ตาแดง
เขาไม่มีกฎว่าห้ามพกระเบิดในอาคารหรอวะ
มันเป็นซอมบี้เลย
<laughs> มันน่าเข้ามาเดินเข้ามา
ไอ้โต้เก็บไหมโต้เก็บ
มันมันมันมี
บ้าเปล่า
ชั้นล่างโต้เก็บชั้นล่าง
มันมีตำรวจไหมล่ะ
อ๋อซอมบี้ตำรวจไง
พวกกูเนี่ยไอ้เฮียตำรวจฟันหน้าแม่งไง
โอ้ตำรวจเอาไอ้เหี้ยกูกูขนาดนี้กูกูทหารแล้ว มึงมึงฆ่าแบบไม่เห็นเป็นประชาชนแล้ว มามา
กลับมากลับมาพวกมึงสองสองตัวสองตัวสองคนอ่ะ
สองตัว
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเคลียร์ตัวนี้ก่อน
เอ้ยยังยังไม่หมด
เอ้า มึงพลาดตรงไหนวะบิ๊ก
หมดแล้วหมดแล้วไปไป
เฮ้ย
กูช่วยกูช่วยกู
ชาร์จชาร์จชาร์จ
เอาไป
เอ้าใครหายใครตาย
กูตาย
อ้าวไอ้เหี้ยโต้ตายตายยังไงอะ
แม่งไอ้เหี้ย
มันลุก
ฟันฟันฟันไม่โดนกันอะ
ไอ้เมฆเมฆเมฆ
รีบ
ไอ้เมฆเมฆมาดึงมันเมฆมาดึงเชือกเมฆ
ไหน
ทางซ้ายทางซ้าย ซอกกันไว้ซอก อย่าไอ้ซอก
พยายามอยู่
บาด
ระเบิด
บาด
ไอ้แม่
แล้วบิ๊ก
ต้องดึงต่อ ไอ้แม่
จบแล้วจบแล้วมึงปีนข้ามไปดิวะ
เราต้องเอาของไปด้วยอ่ะแต่มันเปิดฝั่งนู้นไม่ได้วะ
กู officer เอง
ไอ้ตาลอยตากลับมาก่อนไหม
ไม่รอไม่รอมึงรอไอ้ต้าเดี๋ยวไอ้โต้ก็ไปต่อ
เออไม่รอลองไปเรื่อยๆเออ ว่าเราต้องใช้ระเบิดให้เป็นประโยชน์ว่ะ มากกว่านี้เออ
กูยังไม่โดนระเบิด
กูจนปัญญาแล้ว <laughs> กูเห็นแล้วแบบกูก็ท้อเลยไอ้เหี้ย
แล้วไอ้ซิมไอ้เหี้ยแดดเปรี้ยงขนาดนี้ยังมา โห แข็งแกร่ง
มันยืนบนหัวกูอะ
กูไม่มีทาง
มึงก็นำซะ ไม่มีระเบิดเหรอกูอยู่ในห้อง
เออเออ
ถอย
เบิร์ดระเบิด
โดนกู เฮ้ย ใครมาวะ เออว่ะเดี๋ยว
อะไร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 
ไอ้แม่งไอ้แม่ง
ไอ้เหี้ยมันหมอมันมันมันจูบไปเฉยมันไม่ได้กัด
อ๋อ
เมฆมานี่
เนี่ย I make stucking for life ไอ้เหี้ย ให้ไอ้กูแม่งอยู่นี่ไหม
เออแบ่งสองแบ่งสองไอ้โต้รอกูก่อน มึงมากับกูไหมมึงมากับกูดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยต้องต้องต้อง
มึงมากับกูดีกว่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ระเบิดได้แม่งลอยถอยมาถอยมา
โอ้ยโอ้ย
แล้วกูไม่ได้เอาเซอร์เจนมาด้วยเลยประเด็น
ช่างมัน
เลือดเลือดโคตรเหี้ยเลย
ช่างมันอยู่วะชีวิตเราต้องไปต่อ แต่กูไม่เป็นแต่แต่แต่กูไม่เป็นต่อนะ
ไม่ฝากดูด้วย
ชีวิตต้องไปต่อแต่มึงไม่เป็นต่อ
ทำไมอ่ะเป็นต่อ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโดนกระทืบ
ตบลูกบาศก์โอ้ what the fuck
ดึง
ไอ้สัส
ดูตัวใบเขียนที่กูวางไว้แล้วเอเอใครว่างเหรอ
มาดึง ไอ้มึงดึงสองกูทำไม
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เมฆไอ้เมฆไปไปช่วยซอกไป
กูสองกูสอง
ไปอยู่
เออ ไปไปดัน
กันให้กันให้กันให้
ไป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 สวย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 
ดันเร็วดันเร็ว จะน้ำตาไหล
หัวใจหัวใจหลุดออกจากจมูกไอ้เมฆระวังเมฆระวัง
เดี๋ยวมาขวา ข้างหน้ามีจำนวนจำกัดกูจำได้
จำนวนจำกัดคืออะไรสินค้า
<laughs> หมายถึงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มาเรื่อยๆไอ้บิ๊กระวังตาย
ไอ้บิ๊กมึงอยู่ข้างหลังไว้ดิ
อยู่ข้างหลังก็โดนได้เฮีย
เออว่ะกูลืมเลยว่ากูตายอ่ะกูจะตาย
ไอ้ลืม
มึงอยู่รอดได้ไงวะ
ลืมใช่ว่าฉันจะตาย
<laughs> กูเลยไม่ตายเฮ้ยอะไรวะ
bro bro forgot to die
หลังบิ๊กหลังบิ๊กหลัง
bro just
เหมือนเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ลืมว่ามีแรงโน้มถ่วงเลยก็ลอย
<laughs> bro
ไม่ได้เหรอ
levitate ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บิ๊กตายบิ๊กตายบิ๊กตาย
วิกตายวิกตาย
มึงจะแท็กนะคุยเลยอะ
โหระเบิดระเบิดไม่มีเหรอ
สร้าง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 แต่ตอนนี้ไหวอยู่
ตั้ง ตัวเนี้ยนะ
เราต้องโฮสเอาเหรอ ไม่ต้องยิงเว้ย
ไม่เกมไหนก่อน
มึงเคลียร์พวกนี้ดิ
เคลียร์ดิ
กูจะตายเนี่ยมึงชาร์จให้กูเนี่ย อ้าว กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ต้องพังเองเหรอ
ใช่แล้วปืนใหญ่ด้านด้านหลังด้านหลัง barricade แม่งมีระเบิดเพียบเลยกูว่ามึงต้องใช้ปืนใหญ่กันนั่นน่ะ มึงโหลดปืนใหญ่กลับไปหรือมึงจะไม่ใช้
ผมมาเยอะเลย
ปืนใหญ่นี่ยิงแล้วเหรอ
ยิงแล้วไอโต้ยิงไปเมื่อกี้
ยิงไปไหนปะ
ลองลองดูลองดูเฉยๆว่ามันยิงได้เปล่า
เฮ้ยจบละ เฮ้ยยังไม่จบอ่าจบละ
เอ้ยเรานี้เรามาไกลกว่าเดิม
ต้องทำอะไรวะ
เราต้องไปพัง barricade ปืนใหญ่อะเอาไว้ยิงไอ้พวกด้านหลังเว้ย
มาว่าจริงแล้วไอ้
ต้องไปพัง barricade แล้วปืนใหญ่ไปยิงพวกด้านหลังใช่พอแล้วพอพอ
แต่ทางข้างหน้ากลัวง่าย
เราเราเคลียร์เสร็จอะเราเคลียร์เสร็จแล้วเราก็เดินตามสะพานเอาผลักผลักตามสะพานไปเลย
ทางข้างหน้ากลัวง่าย คอมอะ